สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับ Channel กินได้อร่อยด้วย เดี๋ยววันนี้เราจะมาแชร์เทคนิคการคั่วถั่วลิสงให้หอมอร่อยแบบง่ายๆไม่ต้องยืนเฝ้ากันเลยครับ วันนี้ผมก็จะใช้เป็นตัวนี้เลยครับ หม้อทอดไร้น้ำมันครับ ก็ให้เรานำถั่วลิสงดิบครับ เทใส่ลงไปในหม้อได้เลยครับ อันนี้เราจะใช้เป็นหม้อทอดไร้น้ำมันนี้ก็ได้ครับ หรือว่าจะใช้เป็นหม้ออบลมร้อน หรือจะเป็นเตาอบก็ได้นะครับ เสร็จแล้วก็นำถั่วลิสงตัวนี้ครับไปอบ เสร็จแล้วก็ ตั้งความร้อนได้เลยครับ อย่างนี้ผมจะ ใช้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศาครับ แล้วก็อบอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นาทีครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับเตาของแต่ละบ้านนะครับ นี่เลย ปกติแล้วถ้าเกิดเราทำถั่วลิสงคั่วด้วยวิธีการอบอย่างเงี้ยครับ ถั่วลิสงที่เราทำเสร็จแล้วมันจะสุกก็จริงครับ มันจริง แต่ว่ามันจะไม่ได้หอมแบบที่เราคั่วด้วยกระทะครับ เดี๋ยวผมจะมีเทคนิคครับ อันนี้ให้เราอบถั่วลิสงกันให้สุกก่อนนะครับ ตอนนี้เราก็อบถั่วมาจนครบเวลาแล้วก็สุกดีแล้วครับ นี่เลย เสร็จแล้วก็ให้เรานำถั่วลิสงที่เราอบเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ นำมาเทใส่กระทะเลยนะครับ เราใช้เป็นกระทะเหล็กหรือว่ากระทะสแตนเลสก็ได้นะครับ เสร็จแล้วก็เปิดเตาเลยครับ อันนี้ให้เราใช้เป็นไฟกลางเข้าไปอ่อนพอนะครับ ปล่อยรอให้กระทะร้อนสักครู่ครับ อันนี้จะเป็นเทคนิคเลยครับ ทำให้เวลาที่เราทำถั่วคั่วเนี่ยเราไม่ต้องเสียเวลามายืนเฝ้าหน้าเตาเลยครับ เพราะว่าเวลาปกติแล้วอ่ะเราจะต้องมาคอยยืนคนอยู่ตลอดครับ เพื่อไม่ให้ถั่วไหม้นะ แต่เกิดเราใช้เทคนิคนี้ครับ อบถั่วให้สุกก่อนแล้วค่อยนำมาคั่ว เราจะได้ทั้งถั่วที่สุกง่าย แล้วก็สุกทั่วกัน และแถมยังได้ความหอมของถั่วลิสงคั่วด้วยนะครับ นี่ครับ พอกระทะเริ่มร้อนก็คนกลับถั่วสักหน่อยครับ ไม่ต้องคนตลอดนะครับ แค่นานๆมาคนทีเนี่ย สังเกตดูถั่วก็จะได้มีเกรียมๆแล้ว จะได้ความหอมกระทะเลยครับ เรียกว่าตอนเราอบแล้วก็ไปทำอย่างอื่นได้เลยครับ ใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ นาทีอย่างเงี้ยก็สุกแล้ว ไม่ต้องมาคอยเสียเวลายืนอยู่หน้าเตาครับ ง่ายๆเลย เพราะเราทำขั้นตอนนี้ใช้เวลาแป๊บเดียวครับ แค่ สามสี่ นาทีก็ใช้ได้แล้ว แต่คอยสังเกตดีๆนะครับ อย่าปล่อยนานเกินนะ เดี๋ยวมัน เดี๋ยวถั่วจะไหม้ เพราะว่าถั่วที่เราอบมาใหม่ๆ มันก็จะร้อนอยู่แล้วครับ ใช้เวลาแป๊บเดียวก็จะ ได้สีแล้วก็กลิ่นหอมขึ้นมาแล้วครับเนี่ย พอกระทะเริ่มร้อนก็คอยหมั่นคนเลยครับ เห็นไหมถั่วก็จะเริ่มเกรียมๆแล้วเนี่ย เป็นเม็ด เกรียมๆขึ้นมาแล้ว คั่วให้ได้ถั่วแบบหอมตามที่เราต้องการเลยนะครับ นะครับ ใช้ได้แล้ว ปิดเตาได้เลยครับ ผมใช้เวลาคั่วถั่วมาแค่ประมาณ สองถึงสาม นาทีเองครับ เราก็จะได้เป็นถั่วลิสงคั่วแบบหอมๆนะครับ นี่เลย ก็นี่เลยครับ เราก็จะได้เป็นถั่วลิสงคั่วที่ หอมเรียบร้อยแล้วครับ นี่เอาไปทานกับเมนูอะไรก็อร่อยนะครับ เดี๋ยวให้เราบี้ยีเอาเปลือกเลยนะครับ ให้เรายีตอนที่ถั่วยังอุ่นๆหรือว่าร้อนๆอยู่เนี่ยครับ จะง่ายที่สุดเลย เพราะเปลือกเขาจะกรอบอยู่ครับ ถ้าใครกลัวร้อนก็พักให้คลายความร้อนสักหน่อยก็ได้นะครับ จะได้ ไม่ร้อนมือมากนะ ถั่วที่เราคั่วเสร็จแล้วก็จะสุกแล้วก็มีเกรียมๆหน่อยๆครับเนี่ยหอมมากสำหรับขั้นตอนนี้ก็จะเป็นขั้นตอนสำคัญเลยนะครับ เป็นการฝึกสมาธินะ ต้องยีเปลือกถั่วให้หมดครับ ถ้าเกิดเป็นตอนเด็กๆครับ เวลาคุณแม่คั่วถั่วลิสงเมื่อไหร่นะ ผมนี่หาเรื่องชิ่งเลยครับ <laughs> อันนี้ใครมีวิธีการยีเปลือกถั่วง่ายๆก็แนะนำกันได้เลยนะครับ ผมชอบแบบ ยีๆปั่นๆนี่ครับ แล้วเหลือน้อยๆก็ค่อยมาไล่บี้ทีละเม็ดครับ ฝึกสมาธิดี ก็นี่เลยครับ เราก็จะได้เป็นถั่วลิสงคั่วที่เรายีเปลือกเรียบร้อยแล้วครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราต้องนำไปฝัดด้วยนะครับ ผมก็จะใช้เป็น นี่เลย เครื่องทุ่นแรงครับ พัดลมเล็กๆก็ได้ครับ หรือว่าใครจะใช้เป็นพัดลมใหญ่หรือจะเป่าก็ได้นะครับ ตามความสะดวกนะ เดี๋ยวไปฝัดกันเลยครับ ก็นี่เลยครับ เราก็จะได้เป็นถั่วลิสงคั่วที่ หอมแล้วก็ สุกทั่วกันเลยครับ ไม่ต้องเสียเวลายืนคั่วด้วยนะ ลองชิมดูนะครับ อืม หอมมันอร่อยมากครับ ก็ลองนำเทคนิคนี้ไปปรับใช้กันดูนะครับ เพียงเท่านี้เราก็จะทำถั่วลิสงคั่วได้แบบง่ายๆ ไม่ต้องเสียเวลาในการยืนคั่วเลยครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา สำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ